สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่บนถนนที่ถือว่าราคาแพงที่สุดในประเทศไทยถนนสีลมตัดกับทางด้านนราธิวาสราชนครินทร์นะครับเถิบเข้ามาเราจะมาพบกับนี่ครับซุปเปอร์ริชสถาบันแลกเปลี่ยนเงินตราหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สาม ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ครับเดี๋ยวเราไปรู้จักเจ้าของซุปเปอร์ริชกันกับโครงการดีๆกับกีฬาบาสเกตบอลครับ
เชิญหมายเลขแปดเจ็ดที่ช่องบริการสี่ค่ะ
คงต้องใช้เวลานิดหนึ่ง ธุรกิจแกงานเยอะมากครับยุ่งมาก นี่ครับคือแผงที่ทุกคนมาซุปเปอร์ริชจะต้องมาดูก่อนเลยครับว่าอัตราแลกเปลี่ยน ดอลลาร์เท่าไหร่ยูโรเท่าไหร่ปอนด์สเตอร์ลิงเท่าไหร่นะครับ
สาม
สวิตเซอร์แลนด์ออสเตรเลียแม้กระทั่งเงินเยนนะครับเงินริงกิตเงินสิงคโปร์ดอลลาร์เงินฮ่องกง นะครับ แล้วก็มีคิว มีบัตรคิว ที่เมื่อท่านผู้ชมมา ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้เราอยู่กับกรรมการผู้จัดการของซุปเปอร์ริชหนึ่งเก้าหกห้าจำกัดครับเจ้าของนั่นเองครับคุณปิยะตันติเวชยานนท์ครับสวัสดีพี่ปิยะครับ
ครับ
น่าสงสัยกันเหลือเกินครับไปมาหลายสาขาซุปเปอร์ริชหนึ่งเก้าหกห้าของแท้ดั้งเดิมทำไมต้องสีส้มครับ
ก็เพื่อบ่งบอกถึงความสดใสครับแล้วก็เหมือนเหมือนกับลูกลูกบาสเกตบอลด้วยครับยังไงก็ต้องสีส้มครับ
ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นสีอื่นที่ไม่ใช่สีส้มนี้ไม่ใช่ของจริง
ก็ถ้าเราเริ่มต้นอันดับแรกๆเลยเนี่ยก็คือซุปเปอร์ริชเริ่มต้นเนี่ยก็คือต้องมาจากสีส้มเลยครับ
ครับเพราะฉะนั้นใครอยากใช้ซุปเปอร์ริชของแท้ของดั้งเดิมเลยก็ต้องเลือกสีส้มนะครับไม่ว่าไปจังหวัดไหนตอนนี้มีจังหวัดไหนบ้างครับ
มีขอนแก่นครับ
ขอนแก่น
ครับแล้วก็มีทั่วทั่วกรุงเทพอะครับ
ครับแล้วก็มี
ครับ
ที่
บนรถไฟฟ้าแล้วก็ที่สีลม
โอ้บน ครับ
ครับ
แล้วก็วิภาวดียี่สิบสอง
วิภาวดียี่สิบสองครับผม
โอ้โหแล้วก็เซ็นทรัลที่กำลังจะ
เซ็นทรัลลาดพร้าวกับเซ็นทรัลชิดลมครับ
ครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมสีส้มของดั้งเดิมซุปเปอร์ริชเราหนึ่งเก้าหกห้าตอนนี้เราไปดูโครงการดีๆครับของบาสเกตบอลที่ปิยะกับซุปเปอร์ริชจะเริ่มขึ้นกันครับคำถามแรกคงจะต้องสอบถามเลยครับว่าซุปเปอร์ริชหนึ่งเก้าหกห้านี่คืออะไรครับคุณปิยะ
สวัสดีครับ ซุปเปอร์ริชหนึ่งเก้าหกห้าเนี่ยเริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือบริษัท ห้างหุ้นส่วนจำกัดซุปเปอร์ริช มาตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อแล้วก็คือเรา ทำการรับแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศให้ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติครับ
แล้วซุปเปอร์ริชนี่โทษนะครับหลายคนสงสัยว่าซุปเปอร์ริชกับธนาคารนี้มีความคล้ายหรือแตกต่างกันยังไง
เอ่อ มันเป็นความเหมือนที่แตกต่างนะครับ
อ่าฮะ
ธนาคารเนี่ยเขาจริงๆแล้วงานของเขาเนี่ยก็คือรับฝากเงิน
อ๋อ
นะฮะแล้วก็ ปล่อยปล่อยกู้
ครับ
นะฮะให้ดอกเบี้ยแต่ของเราเนี่ย
ครับ
ก็มาทำตรงช่องว่างตรงนี้นิดนึงเพราะว่า ทางธนาคารเนี่ยตั้งแต่สมัยคุณพ่อแล้วเนี่ยมองเห็นว่าเรื่องรับแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเนี่ยยังไม่มี
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ย เริ่มมุ่งตรงนี้เนี่ยตั้งแต่ปีตามชื่อบริษัทเลยนะครับ
ครับ
หนึ่งเก้าหกห้าเนี่ยก็คือคุณพ่อเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะซึ่งมาทำแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเนี่ย สมัยนั้นเนี่ยคิดว่าธนาคารยังไม่มี ธุรกิจตัวนี้เนี่ยอยู่กับร้านทอง
อืมครับ
นะครับ คุณพ่อก็มาเริ่มเริ่มทำตรงนี้ฮะตั้งแต่เริ่มมีถนนสีลมมีสุริวงศ์
ครับ
แล้วก็มาตัดสาทรก็ทำให้เราเนี่ยค่อยๆเติบโตขึ้น
ครับ
ครับ
แล้วได้เห็นซุปเปอร์ริชหลายสาขาหลายแห่งเหลือเกินนี่
ครับอันนี้เป็นนโยบายผม
ครับ
นะฮะอันนี้มารุ่นใหม่ละเป็นนโยบายผมผมเห็นว่าเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย
อ๋อ
ยังมีหลายสาขาได้
ครับ
นะครับทำไมร้านแลกเงินจะมีหลายสาขาไม่ได้
ครับ
นะครับเราก็เลยผมก็เลยเริ่มเปิด แล้วก็ประกอบกับเรื่อง One Stop Service
อ๋อ
ตอนนี้เราเริ่มเข้าไปในห้างสรรพสินค้า
ครับ
ห้างสรรพสินค้าแรกที่เราเข้าไปก็เป็นห้างเซ็นทรัล
ครับ
ครับกับบิ๊กซีตอนนี้ครับผม
ความเห็นช่องว่างแบบนี้เข้ามาสัมผัสและรู้จักกีฬาบาสเกตบอลกับซุปเปอร์ริชได้ยังไงครับ
บาสเกตบอลนี่ตั้งแต่ผมเรียนแล้วนะฮะผมก็ชอบเล่น
อืม
ตั้งแต่สมัยมัธยมแล้ว พอตัวเองมานั่งทำงานตรงนี้เนี่ย ก็ห่างหายไปพักใหญ่ มันเหมือนกับเกือบจะลืมไปแล้ว จนผมมาเห็นว่าเฮ้ยทำไมมี เขาเรียกอะไรนะบาสเกตบอลอาชีพขึ้นมาผมก็ไปนั่งดู ก็ทำให้ไปนึกถึงเรื่องเรื่องหลังๆบาสเกตบอลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้ทั้งความรวดเร็ว แล้วก็มีการปะทะที่สูง ถ้าเกิดผู้เล่นเนี่ยไม่มีความเป็นน้ำใจนักกีฬาเนี่ย ก็จะเป็นผู้เล่นที่ดีได้ยากนะฮะตรงนี้เนี่ยความเป็นน้ำใจนักกีฬาในเรื่องของการเล่นบาสเนี่ย ต้องมีสูง ควบคู่กับการที่ เราจะต้องมีความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ในการเล่นด้วยครับ
ก็เลยได้มาสัมผัสบาสตอนนั้นเรียนที่ไหนขอโทษนะครับ
ผมเรียนจากโรงเรียนเซนต์โดมินิกครับแล้วก็มาต่อที่มหาวิทยาลัยเกษตร
ครับ ครับ
ครับ ก็ที่มหาวิทยาลัยเกษตรเนี่ยผมได้เล่นกีฬาเฟชชี่
อืม
ครับ
เล่นตำแหน่งอะไรครับ
ผมเล่น การ์ดใน
กับใน
ครับ
คอย reverse คอย rebound
ก็คอย reverse rebound คอยเป็นเหมือนคล้ายๆตัวปะทะเนี่ย
ครับ
เพราะผมก็ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เป็นนักเรียนละครับ
ครับ โอ้ตั้งแต่ธุรกิจในชั้นเชิงธุรกิจของซุปเปอร์ริชที่เห็นช่องว่างของ business มาถึงการจัดการแข่งขันรายการหนึ่งครับซึ่งซุปเปอร์ริชได้กำลังก่อตั้งขึ้นมาและกำลังจะจัดการแข่งขันในเดือนพฤศจิกาก็คือ ซุปเปอร์ริช University Basketball Invitation อยากเรียนถามที่มาที่ไปของรายการนี้เลยครับ
ตรงนี้นะตั้งแต่ผมเข้ามาเห็นเนี่ยที่มีบาสเกตบอลอาชีพเนี่ยผมเห็นเขามีบอลอาชีพใช่ไหมผมเห็นเขาบูมในเรื่องของวอลเลย์บอล นะฮะ ผมเห็นเขาดูในเรื่องของกอล์ฟ เอ๊ะแล้วนักกีฬาเยาวชนของเราเนี่ย มันหายไปไหนหมด
ครับ
ใช่ไหมฮะนักกีฬาที่สมัยมัธยมเนี่ยที่จะเข้ามาเนี่ยถึงในมหาวิทยาลัยตรงนี้เนี่ยพอจบจากมัธยมแล้วเนี่ยพอมาถึงมหาวิทยาลัยเนี่ย มันหายไป
อืม
นะครับผมก็เห็น ช่องว่างตรงเนี้ย ที่น่าจะต้องมีใครเริ่มขึ้นมาสักคนหนึ่ง
ครับ
ก็พอดี Shoot it เนี่ยเข้ามาก็เลยเราก็ถือเป็นโอกาสดีผมก็ เอาเริ่มก็เริ่มถือเป็นการเปิดศักราชของบาสเกตบอล ของระดับอุดมศึกษา
ทำไมถึงเลือกอุดมศึกษาทำไมถึงเลือกเป็นกีฬาแบบบาสเกตบอลมหาวิทยาลัยครับ
สำหรับนิสิตนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยนิสิตในปัจจุบันเนี่ย มันไม่เหมือนสมัยก่อน
อืม
ไม่เหมือนสมัยรุ่นที่เราเราเรียนกัน นิสิตรุ่นใหม่เนี่ยมีทั้งอินเทอร์เน็ต
อืม
มีทั้งวิวัฒนาการเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบข้างเนี่ยหรือว่ารอบโลกเนี่ยรอบโลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะ เพราะฉะนั้นนิสิตนักศึกษาในสมัยใหม่เนี่ยผมว่าเก่งกว่าในอดีตเยอะ นะครับทุกคนเนี่ยมองเพื่อที่จะขวนขวายหาความรู้ ทุกคนจบมาเนี่ยส่วนใหญ่ผมว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ เรียนต่อเมืองนอกไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าการศึกษาในประเทศจะไม่ดีนะฮะ แต่เพื่อประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ
อืม ครับ
ตรงนี้เป็นช่องว่างแล้วก็สามารถทำให้บริษัทซุปเปอร์ริชเนี่ย จะบอกว่าอะไรดีครับ
ได้เข้าไปนั่งในใจของพวกเขา
ได้เข้าไปอยู่ในในใจของพวกเขาให้รู้ว่าเฮ้ยมีบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยนะที่อยู่ในประเทศไทยที่เวลาคุณจะไปเรียนต่อเมืองนอกเนี่ย
อือฮึ
คุณสามารถมาหาเขาได้
ครับ
แล้วก็สะดวกรวดเร็ว
อืม
ครับ
ครับแล้วสำหรับบาสเกตบอลรายการ Super Rich University Basketball Invitation แตกต่างจากบาสเกตบอลรายการอื่นๆยังไงครับ
เสน่ห์ของบาสเกตบอลที่เราจะใช้อาจจะใช้ชื่อว่า ซุปเปอร์ริช บาสเกตบอล Invitation สำหรับอุดมศึกษาเนี่ยผมคิดว่าผมจะ จัดเนี่ยให้มันแตกต่างจากที่เคยๆนะฮะเพราะว่า
ครับ
เราจะต้องมี add เข้าไปให้เหมือนกับว่ามีประกวดเต้น มี เขาเรียกนะประกวดกองเชียร์
ครับ
ซึ่งเราพยายามจะทำให้มันมีจุดสนใจมากขึ้นกว่าปกติเพราะฉะนั้นการแข่งขันแต่ละครั้งเนี่ย
ครับ
จะมาทั้งความสวยงามทั้งความสนุกสนาน นะฮะแล้วก็ทั้งความตื่นเต้นในเกมกีฬา
ครับ
ครับ
แต่ว่าคุณปิยะได้มองอนาคตสำหรับรายการนี้ไว้แล้วว่าได้ต่อยอดสมมุติว่าถ้าเป็นแชมป์เราจะไปไหนหรือจะมีใครมาแข่งกับเรามีไหมครับ
ควรจะนะ เพราะว่าแชมป์เนี่ยเราอาจจะเหมือนกับว่าเชิญบาสเกตบอลจากต่างประเทศเข้ามา
ครับ
เพื่อว่าอะไรเพื่อว่าที่จะได้ส่งเสริมทักษะฝีมือ เจอรูปแบบการเล่นใหม่ๆที่เมืองนอกเขาใช้กันอยู่หรือว่าที่ต่างประเทศเขามีวิธีการเล่นหรือแผนการเล่นเนี่ย
อืม ครับ
น้องใหม่ๆน้องๆของเราเนี่ยในระดับในระดับอุดมศึกษาเนี่ย จะได้เห็นและจะได้สัมผัสจริงจังเลย
ครับ
ครับ
แล้วช่วงเปิดประชาคมอาเซียนนี่ทางซุปเปอร์ริชจะอยากจะแนะนำน้องๆของของระดับอุดมศึกษาที่จะโตเป็นนักธุรกิจหรือไปเป็นนักศึกษาต่างประเทศยังไงบ้างครับ
การเปิดประเทศนะฮะ สำหรับ เอ อี ซี ผมเรียกสั้นๆว่า เอ อี ซี ดีกว่า นะฮะเพราะฉะนั้นนักศึกษาในระดับนี้เนี่ยการที่เราจะไปเรียนต่อเมืองนอกเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง เรื่องรูปแบบของ เอ่อ currency สอง พวกนี้เนี่ยถ้าคุณไม่รู้เนี่ย เวลาคุณไปใช้จ่ายหรือว่าเขาเข้ามาหาเราเนี่ย เราจะไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอย่างน้อยเนี่ยเรารู้เราสามารถคุยกับชาวต่างชาติได้ว่าเฮ้ยเงินของคุณเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะเงินของคุณเนี่ยราคาเท่านี้นะ หรือว่าประวัติศาสตร์ของคุณเนี่ยประวัติศาสตร์ของประเทศต่างๆที่มาเนี่ยไม่เหมือนกันเนี่ยถ้าคุณเริ่มสนใจในเงินเนี่ยในใน ในรูปแบบของเงินเนี่ยมันจะมีบางจุดบางตอนที่มันจะบอกถึงปีพศ พุทธศักราชหรือว่าเป็นรูปราชินีหรืออย่างของเราเนี่ยก็เป็นรูปรูปพระมหากษัตริย์ของเราคุณก็จะรู้ว่าเอ่อ ประเทศประเทศนี้หรือประเทศนั้นๆเนี่ย เป็นใครหรือเป็นอะไร
ก็นักศึกษาฝากถามมาแน่นอนนะครับว่าถ้าเราเปิดเป็น เอ อี ซี แล้วประเทศไทยเราจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบอย่างไรไหมครับ
ตัวนี้ผมต้องตอบสองมุมแต่คิดว่าเราน่าจะได้เปรียบกว่า
ครับ
ด้วยชัยภูมิที่เป็นจุดศูนย์กลาง ด้วยสนามบิน ด้วยภูมิอากาศนะครับ ชัยภูมิของเราดีกว่าการที่ต่างประเทศเข้ามาเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยด้วยประสบการณ์ สิบกว่าปีในบริษัทที่ทำแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศนะครับผม ได้เห็นข้อเท็จจริงว่า ชาวต่างชาติเนี่ยก่อนที่จะไปเขมรก่อนที่จะไปเวียดนามหรือก่อนที่จะไปแม้กระทั่งสิงคโปร์ หรืออินโดนีเซียเนี่ยจะมาแวะที่ประเทศไทยก่อน นะฮะเพื่อดูธรรมชาติ เพื่อดูสิ่งแวดล้อม มันเหมือนกับกรุงเทพเราเนี่ยเป็นเมืองใหญ่ เราอยู่เนี่ย เราจะรู้สึกว่าแออัดแต่เวลาชาวต่างชาติเขาเข้ามาเนี่ยด้วยลักษณะนิสัยของคนไทยเราเองเนี่ย ผมว่าชาวต่างชาติเขาแฮปปี้นะ
ครับ
ฮะที่จะมาลงที่กรุงเทพก่อน
อืม
ครับ
แล้วคุณปิยะคิดว่ารายการ Super Rich University Basketball Invitation จะให้อะไรกับนักศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยครั้งนี้ครับ
อย่างแรกเลยนะฮะกีฬาเนี่ย ยังไงนักศึกษาก็สามารถมีที่ที่จะมาประลองฝีมือกัน ในระหว่างมหาวิทยาลัย ทั้งในทั้งในวิทยาลัยเองแล้วก็ระหว่างมหาวิทยาลัยเนี่ยจะได้รู้จักกัน นะฮะอย่างเช่นถ้าเกษตรเจอกับธรรมศาสตร์หรือจุฬาเจอกับเอแบค นะแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะมีวัฒนธรรมที่ต่างกันเพราะฉะนั้นการที่ผมเนี่ยอยากให้มีเวทีตรงนี้เนี่ย ผมอยากให้นักศึกษาแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ย ได้มาแลกเปลี่ยนได้มาเจอกัน ตรงนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นสิ่งดี พอเขามาพบกันเนี่ยก็สามารถแลกเปลี่ยนความรู้พูดคุยหรือแม้แต่การที่จะเชียร์สู้กันเนี่ยผมว่ามันน่าจะก่อให้เกิดบรรยากาศที่ ให้เกิดความสามัคคีระหว่างสถาบันมากขึ้น นะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ นักศึกษาจะได้รับก็คือว่าเราก็เตรียมพร้อม ที่จะให้ความรู้กับหนังสือเอ่อกับนักศึกษา ที่เข้ามาชมงานหรือว่าที่เข้ามาชมการแข่งขัน นะฮะว่าจะได้มีรูปของเงิน จะได้รู้ว่าการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเป็นยังไง นะฮะเผื่อนักศึกษาบางท่าน ที่เข้ามาชมหรือเข้ามาแข่งขันอยากไปเรียนต่อหรือว่ามีโอกาสแข่งขัน
ครับ
ในระดับเอเชียนเกมหรือว่าซีเกมหรือว่าโอลิมปิก
ครับ
นะครับ
ก็จะได้เตรียมตัวไว้ก่อนหรือแม้กระทั่งคนที่ไป
ครับผม
Work and Travel ในช่วงซัมเมอร์
ใช่ครับ
เขาก็ได้เตรียมตัว เอ่อเรียนถามย้อนไปนิดหนึ่งครับว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่า Super Rich
ตัวนี้ต้องย้อนไปตั้งแต่สมัยคุณแม่กับคุณพ่อเลยนะ
ครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับตอนนั้นเนี่ยเงินลงทุนเนี่ยคงมีไม่ถึงแสนบาทนะครับแต่เพื่อความเป็นสิริมงคล คำว่า rich เนี่ยมันก็แปลว่ารวยอยู่แล้ว
ครับ
คุณแม่ก็เลยใช้ให้ยิ่งรวยเพื่อความเป็นสิริมงคลก็เคยเติมคำว่าซุปเปอร์เข้าไป
ขออนุญาตเรียนถาม
นะครับ ครับ
คุณแม่ชื่อ
คุณแม่ชื่อพจมาน
คุณแม่พจมาน
ครับ
แล้วคุณพ่อล่ะครับ
คุณพ่อชื่อวิบูลย์
ครับ ในยุคนี้นอกจากการขยายสาขาให้เพิ่มมากขึ้นแล้ว ตอนนี้มีนโยบายอะไรให้กับซุปเปอร์ริช หนึ่งเก้าหกห้า บ้างครับ หมายถึงว่ามีการปรับตัว
ตอนนี้เราพยายามปรับตัวให้เข้ากับ เอ อี ซี มากขึ้น อย่างที่บอก ในระดับอุดมศึกษาเนี่ยก็ยังต้องมีการปรับตัว เพราะฉะนั้นในระดับสายอาชีพอย่างในระดับธุรกิจเราเนี่ยผู้คนที่เข้ามาเนี่ยก็ต้องมีทั้งคนดีคนไม่ดีสลับกันไป
ครับ
ซุปเปอร์ริชเนี่ยตอนนี้เนี่ยถือเป็นสถาบันการเงินสถาบันหนึ่ง เพราะฉะนั้นนโยบายของผมตอนนี้เนี่ยที่ชูเป็นสโลแกนให้ลูกน้องอีกอันหนึ่งก็คือว่า เราอยากให้คน ไม่ดีใช้เราเป็นเครื่องมือ
ก็สุดท้ายอยากให้คุณปิยะได้ฝากรายการ Super Rich University Basketball Invitation ให้กับแฟนๆของ Shoot It ได้ทราบหน่อยครับ
ก็สำหรับบริษัทผมนะครับก็ประกอบธุรกิจมาก็ร่วม สี่สิบเจ็ด ปี ลูกค้าที่อ่าน Shoot It หรือว่านักศึกษาหรือว่านักเรียนคุณพ่อคุณแม่ ที่เคยไปต่างประเทศ หลายท่านน่าจะได้รู้จักกับบริษัทผมอยู่แล้วนะครับ เราถือเป็น น้องใหม่ในสถาบันการเงิน ก็อยากให้ทุกท่านจดจำชื่อนี้ ว่าเมื่อไหร่ท่านไปต่างประเทศก็ให้คิดถึงซุปเปอร์ริชขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ